ตัวเมืองเนี่ยจะอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำมีกำลังถึงในช่วงอยุธยาตอนต้นเนี่ยก็ปรับสุดท้ายเนี่ยในสมัยรัชกาลที่ 7 ไม่สะดวกก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ ที่อยู่ด้านหลังพระประธานมาเขียนในสมัย พ่อวัดบ้านแหลมแล้วก็หลวงพ่อโสธรเนี่ยให้มาข้อมูลคือเมื่อก่อนเขาแก้เขาบนหลายองค์ ผ่านบานประตูเนี่ยพื้นจะเสมอกันไปแต่หลังเนี่ยก้าวขึ้นมาแล้วก็จะยุบลง ก็แต่ว่าก็ไม่เต็มผนังนะฮะประการที่มีวัดเกาะเฉยๆนะฮะอย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าเป็นจิตรกรรมสมัย เป็นเครื่องที่จะช่วยในประมาณ 40-50 ปีเนี่ย ช่างที่อยู่แตกต่างจากที่อื่นก็คือว่าโดยปกติเขียนเป็นภาพเขาพระสุเมรุนะครับเขียนเป็นภาพไตรภูมิอัฏฐมหาสถานอัฏฐแปลว่า8ครั้งละ7วันเป็นเวลา7สัปดาห์รู้เรื่องไม่รู้เรื่องใช่ไหมส่วนที่คน Phetburi สมัยโบราณจึงรู้จักวัฒนธรรมยุโรป
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงแรมของเรานะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็น appetizer ครับ
แป้งปานิปุรีของอินเดียค่ะ
บางทีมันสวยจนต้องถามว่าแล้วกินได้ไหมเนี่ย
ปานิปุรีที่ทำจากถั่วลูกไก่ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นกอง อยู่ภายใต้กอง ตลอดนะ งานฉลาดมากวิทยาศาสตร์
ปูนต่ำ กาวหนักตัดแล้วก็น้ำตาล ตัวกระดาษ เอาน้ำลูบครับ เปียกๆให้เรียบ ครับตรงนี้ให้เรามองเป็นสามเหลี่ยมครับแล้วก็